เีค nah. ม่ค่งาเทีไปมูรับอาจารย์ไยังมูค่อายคลิปอยู่นะค่อายคลิปรับอาจารย์นะมตบได้ต่างกันมือเดั้นัเ้ยัง ระวังมือทั้งเพิ่งเลยป้าตัมกุยชอนแวนนี้ืออเทาตงดนสไล์ะไรด้ยน้ำมันก็ไม้ไ่เนาะเข้าใช้ใจมันสุกมันสุกอยู่แล้ว

มีไส้เหรอกินม,มันรู้ตัวมีไส่น่ะเอ,าอ้าคุณบ่ให้คุาเจ้ากิน,นอันอีก